สวัสดีครับจะมารีวิวผมเจ้าไทเกอร์ D4D นะครับปี 2003 นะครับ เครื่อง common rail นะครับคันนี้ มาชมครับรออีกหนึ่งลำนะครับคันนี้ของเล่นเต็มลำนะครับ ภายในสวยๆเลยนะครับผม เบาะหุ้มหนังนะครับ มีพวงมาลัยวัด boost วัดแรงดันนะครับผมเครื่องนิ่งๆน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับมีเครื่องเสียง หนึ่งชุดนะครับผมนี่ครับเครื่องเสียงชุดใหญ่ ลั่นๆครับผมบอกเลยพร้อมไฟอลังการงานสร้างครับ อลังการงานสร้างเลยครับนี่รอๆแบบนี้เลยนะครับ เฉพาะเครื่องเสียงนี่ก็หลายหมื่นครับผมบอกเลย เครื่องเสียงหลายหมื่นแล้ว แอร์ช่ำๆนะครับเดี๋ยวเปิดแอร์ รถขับดีนะครับไม่อื้อไม่อืดนะครับมาฟังเสียงครับผมท่อหน้าเบานะ ควันสวยๆครับผม แผงซาวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ใครอยากใช้งานนะครับราคาเบาๆนะครับหลักหมื่นนะครับผม นี่ครับ เล่มเอกสารครบนะครับรถบ้านชื่อบุคคลภาษี70ปีหน้านะครับเทอร์โบ F5 นะครับ header นะครับผม ID อินเตอร์หัวฉีดนะครับคันนี้เก็บห้องเครื่องโล่งๆแล้วนะครับ สีสันรอบคันนะครับ 70-80% นะครับผมเครื่องนิ่งๆน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับเดินทางไกลได้ปกตินะครับผม ใครหาใช้งานนะครับได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะครับผม นี่ สวยๆเลยนะครับคันนี้ เครื่องเล่นจอ Android นะครับ สีก็มีตำหนิตรงซุ้มล้อนะครับ1จุดนะครับผม แล้วก็ฝาท้ายนะครับฝาท้ายมีผุๆหน่อยนะครับ ฝาท้ายมีตรงนั้นหน่อยหนึ่งนะครับผม ตัวอื่นไม่ผุนะครับบอดี้ไม่มีผุนะครับผมมีแค่ฝาท้ายนะครับแล้วซุ้มล้อสองข้างนะครับ ประมาณนี้เลย ราคานะครับ 99,000 บาทเท่านั้นนะครับผมกระจกไฟฟ้านะครับขึ้นลงได้ปกติมองข้างก็ปรับไฟฟ้านะครับ นี่ครับ ลั่นๆนะครับจะเปิดให้ฟัง
ไม่ได้มาหยอก
แน่นๆครับผมแน่นๆ
ใจมารักฉันได้เลย
ดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับผม สนใจสอบถามได้ครับส่งได้ทั่วประเทศนะครับผม 99,000 บาทเท่านั้นนะครับประมาณนี้ขอบคุณครับ